นาไม่ต้องคิดยากเลยนะคะ จ้างคนไทยพี่น้องนะคะ จ้างร้อย จ้างร้อยหนึ่งแต่ว่า คนเอง คนไทยอย่างเองเนี่ยทำมากกว่าร้อยพี่น้อง แล้วนายจ้างที่ไหนเขาจะไม่จ้างเองนะคะทำงานกันเร็วนะคะ ทำงานกันเร็วแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จคุณจะทิ้งเอ่อเออฉันไปแล้วเด้อฉันเสร็จแล้วมาค่ะ ไปถามเพื่อนด้วยนะคะ ไปถามเพื่อนข้างๆด้วยฉันช่วยไหมเราเสร็จพร้อมกันเนี่ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนไทยทำผลงานน่ะ พี่น้อง เขาเรียกอะไร พี่น้อง แม้กระทั่ง เอางี้ง่ายๆ เก็บผลไม้ มีประเทศไหนมั่ง ที่จะทำงานหนักเหมือนคนไทยคะ นะคะ เก็บผลไม้ในต่างแดนนะคะ ร้อยทั้งร้อยพี่น้อง บ้านเอง บ้านเองทั้งนั้น ที่สู้งาน นอนกลางดินกินกลางทราย ไม่มีใครทำได้นอกจากคนไทยนะคะ คนไทยนี่ พี่น้อง ชื่อเสียงการทำงานนี่ คนไทยนี่ระดับหนึ่งนะคะ การทำงาน สู้งาน ไม่เกี่ยงงาน งานอะไรเอาหมด ขอว่าขอให้ได้มีงาน มีงานทำนะคะ ไม่เคยคิดว่าจะมานั่ง นั่งนอนเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ส่วนใหญ่คนไทยเขานิสัยอย่างงี้ คนไทยชอบทำงานค่ะ นะคะ เราชอบทำงาน แต่ก็มีแต่คนรักด้วยนะคะ นะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ เพราะสาวนุก็เป็นคนที่ทำงานคือกัน แล้วก็ มีหลายคนที่อยู่แถวนี้ คือเขาทำงานหัวหน้ารักทุกคน นะคะ เพราะว่าทำผลงานให้เขาไงคะพี่น้อง สร้างให้เขามีรายได้ แล้วคนไทยทำงานน่ะ หนึ่งคน เขาก็ทำ เท่ากับเขาจ้างสามคนเลยนะคะ อันนี้สาวนุพูดจริงๆนะคะ แล้วใครมั่งเขาไม่อยากเอาคนไทยคะ นะคะ คนไทยเก่งแล้ว <laughs> คนไทยเก่งนะคะ <laughs>